Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับอยู่กับ
สวัสดีครับ
The storms we
เราสองคนนะครับ ช่อง สามสองศูนย์ เอส พี Channel หรือว่าร้าน สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ
วันนี้
วันนี้เราอยู่กับเจ้าหมวก
BRG
รุ่น Retro นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดปี
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รู้สึกว่าปีนี้หมวกในแนวนี้มาแรงอ่ะ
ใช่ เราเคยรีวิวเป็น M Street อะก็จะเป็นพวก
Street Fighter เออ
เอ่อเอ็ม ที มีเป็น Scorpion มาแล้ว
อืม
คราวนี้
ใช่ครับ
สองแบรนด์นั้นอะมันเป็นแบรนด์นอก อันนี้มันเป็นแบรนด์ไทยละ
เป็นแบรนด์บ้านเรากันบ้างนะครับ
อ่าแบรนด์บ้านเราราคาก็จะย่อมเยาวหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนภายนอก
ใช่ ก็ภายนอกก็อย่างที่เห็นเลยครับ รูปทรงเขาเป็นทรงออกแนวที่เป็นสาย Retro วินเทจอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
อ่าเรโทรวินเทจ
ในเรื่องของการระบายอากาศก็จะมีไม่มากนะ ก็มีแค่
ใช่ ด้านหน้าสองจุด
ซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เข้ามาก็ตรงช่วงแก้มของเราตรงจุดที่เราหายใจกันนี่แหละครับเออ
อ่ะแล้วก็ในเรื่องของวัสดุตัวนี้เป็น Advanced เอ
ครับผม
บี เอส
ก็เป็น เอ บี เอส นะครับ
ที่ค่อนข้างจะเหนียวทนต่อแรงกระแทกได้ดี มีความแข็งแรง
ครับผมก็เป็นวัสดุหลักของหมวกกันน็อกอ่ะเนาะ
ว่า อ่าใช่
ครับผม
ส่วนภายนอกลวดลายไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าเรโทรเราไม่ต้องการสีสัน
ทำมาเพื่อให้เขา custom กัน
จะ ใช่ ถามว่าบางคนเอาไปทำลายต่อบางคนเนี่ย
ติดติ๊กเกอร์เต็มเลย
ใช่เอาไว้แบบว่าสายแบบเรโทรคลาสสิก
ครับ ครับผม
ขี่ถ้ามองภาพก็อาจจะเป็นพวกฮาร์เลย์อาจจะเป็นพวก
อืม
เอ็ก เอส อาร์หรือว่าเป็นเวสป้า
เออได้ ได้หมดเนาะสายสายพวกนี้ได้หมดครับ
เออ ได้หมดทรงแบบ คลาสสิกอะเนาะ
จริงๆไม่ต้องทำลาย custom อะไรก็สวยนะ ใส่อย่างนี้ก็ดูเรียบๆกันไป
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยจะอยู่
น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กรัม
ก็ไม่หนักนะ ไม่หนักนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับใน
โลครึ่ง อ่ามาลองใส่กันดูดีกว่า
ถ้ามองจากมุมมองด้านนอกอ่ะให้มากว้างมากดูดิ มุมมองของของตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดู
มุมมองเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว่าภายในจะเป็นยังไงตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้
ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยมีอะไรรายละเอียดสักเท่าไหร่เนาะ
อืม
แต่เน้นว่าทรงมันหล่อเท่านั้นแหละ
อืม ชอบ
ว่าทรงมันหล่อดีกว่า
ทรงมันหล่อ
นี่เป็นไซส์ L ปึ๊บ
อันนี้เป็นไซส์ S มาผมใส่ S ได้
เอ๊บ โอ้โห
เฮ้ย
อย่างแรกที่สัมผัสได้คือ นวมแน่นมาก
โอ้โห
นวมกระชับ แล้วก็น้ำหนัก พอสมควร
น้ำหนัก
พอรับ
ก็
พอไหวยังรับได้
พอไหวอยู่แต่ค่อนข้าง นวมกระชับอย่างที่บอกอะครับ กระชับมาก
อืม ส่วนในเรื่องของแว่นตาสบายครับใส่ได้ ผมลองใส่ให้แล้ว ไม่ต้องห่วงเราเป็นตัวแทนของคนใส่แว่นที่หาหมวกกันน็อก
อ๋อใส่แว่นได้เนาะ แต่จุดเด่นเลยคือมุมมองกว้างมากเนี่ย
ใช่กว้างมาก
ชำเลืองตาไปซ้ายขวาก็ยังเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่แว่นก่อน ขาแว่นผมก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ขาแว่นเหรอครับ อยาก
ขาแว่น <laughs> เฮ้ย ใส่แว่นสบาย
เงี้ย
ไม่บีบไม่อะไรเลยครับ
แต่ว่าถ้าสังเกตนะนวมค่อนข้างหนานะนวมหัว
อืมนวมหนา
ใช่ นวมหนามาก ใส่ค่อนข้างกระชับ
อืม
แต่ไม่ได้บีบจนเกินไปนะ รู้สึกยังโอเคอยู่
สังเกตนะครับ ตรงมีแผ่นปิดใต้คางตรงนี้มาให้ด้วย
อืม
บางท่านอาจจะไม่ใช้ก็ถอดออกได้ ถ้ารู้สึกอึดอัด เวลามันติดกับคางนะครับ
อ
แต่ตรงนี้ดึงออกืได้
ม
แต่มีมาให้กันลมหวนเท่านั้นเองเวลาเราขับขี่ แต่เจ้าหมวกตัวเนี้ยลมเข้าอยู่แล้ว
เอ๊บ
เพราะมันเป็นหมวกทรงวินเทจนะครับอืม
ใช่ ลมเข้าผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาของหมวกกันน็อกแหละ
อืม
เข้ามาเข้าน้อยแค่นั้นเอง ส่วน
แต่ชอบทรงครับ ทรงรูปทรงผมให้ผ่านเลยกับราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ สองพันห้าร้อย
หมวก
บ้าไปแล้ว
แต่ก็ยังว่าครับ เพราะว่ามันเป็นหมวกแบรนด์บ้านเรา หมวกแบรนด์ไทยนะครับ
ใช่ สองพันห้าร้อย กับทรงหล่อๆแบบนี้ผมว่าใส่ขำๆ
อืม ใช่ครับ
ใส่จริงจังออกทริปผมว่ายังได้เลยอะ
ใช่ครับ ใส่ใส่ขี่กับรถอะรอ
หล่อๆอ่ะอืม
มันเข้ากับรถไง
ถ่ายรูปหล่อๆเลย ใครที่เป็นสาย
ก็ วินเทจ
วินเทจ เรโทร
Retro เวสป้า
คลาสสิก
เอ็กซ์ เอส อาร์
เออ
ได้หมดฮาร์เลย์นะ
คือ ครอบคลุมกันหมดแหละผมว่าสไตล์อย่างนี้
ได้หมดได้หมดครับ เลเบลยังเข้าเลยเนี่ย
เออ เป็นสไตล์ที่หลายๆคนแบบหากันอยู่เนาะ
ใช่ครับ
สำหรับเจ้า BRG
ครับผม
ตัว Retro ตัวนี้ สองพันห้าร้อย
ครับผม
มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S จนถึง เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ครับผม
S จนถึง เอ็กซ์ แอล สีก็จะมีเป็นสีพื้นอย่างเดียว
มา
สีดุๆอย่างนี้แหละ
นวมก็ถอดซักได้
ที่ ใช่ รวมถอดซักได้
ครับ
บลูทูธติดสามารถติดตั้งได้อ่ะ
ติดตั้งได้สายรัดคาง
สายรัดข้างเป็นแบบคลิปล็อกนะ
กิฟล็อกอ่าสายรัดคางเป็นบอกแบบกิฟล็อกใช้งานได้สะดวกนะครับ
ใส่ง่ายอยู่
ก็เป็นหมวกเรียกได้ว่าเป็นหมวกแนวเรโทรเริ่มต้นของบ้านเราก็ได้นะครับ
ใช่
ที่ราคา
อ่า
ราคาจับต้องได้ก็ฝากไว้มีวางจำหน่ายที่ สามสองศูนย์ เอ พี ทั้งสองสาขานะครับ
ถูกต้องครับ
เข้ามาลองสวมมา fitting กันดูได้
ลองดูลองดูผมว่าเป็นหมวกหนึ่งใบที่ค่อนข้างหล่อ
ครับผม ใส่แล้วรอ
มาก ถ้าใส่ขี่แบบเวสป้าขี่ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะโอเคอยู่เนาะ
อืม
ราคาสองพันห้าร้อย
จัดไป
เองถูกมาก
ครับผม
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนครับ ครั้งหน้า
ครั้งหน้า
ยังไงหมวก
เราจะเอาหมวกตัวไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามกด
อันไหน ใช่
Subscribe นะครับ ที่ช่อง YouTube สามสองศูนย์ เอส พี หรือว่า Facebook Fanpage สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ
อ่ะได้ครับ ครั้งหน้ามีของดีมาให้ดูอีกตามเคยอ่ะสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ